คนนำเที่ยวตื่นแล้วค่ะ Say hi ก่อน Say hi everyone Say hi everyone คนนำเที่ยวตื่นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราแวะทานข้าวกันก่อนนะคะ ดอกจริงนะคะ นี่ดอกไม้จริงนะ ผึ้งมาตอมเกสรเลย อย่ายืนบังสระแอนะ <laughs> ไปเราทานข้าวกันที่นี่นะคะ สวยค่ะ มีกัง วิวดีนะคะ
ใช่ไหมยืนบังสระแอไว้โน
คนรักเลยล่ะ
คนรัก
กินข้าวกันค่ะ แวะกินข้าวกันก่อนค่ะ วิวสวยค่ะ กินข้าวไปชมวิวไป อากาศก็เย็นสบาย 23 องศา นะคะ วิวดีค่ะ น้องโนทำอะไรคะ
อากาศมันเย็นใช่ไหมลูก
อารมณ์ดีเพราะอากาศเย็น ตื่นมาก็วุ่นวายเลยค่ะ คนนำเที่ยวของเรา อากาศเย็นน้องชอบ น้องชอบไหมคะ น้องโน น้องโนคะ ชอบอากาศเย็นเหรอคะ ชอบอากาศเย็นค่ะ ทำไร่ด้วยนะคะ เดี๋ยวขยายให้ดู ว้าวใหญ่เลย สโนว้าวใหญ่เลยค่ะ โอ้ย แม่จามแล้วลูก เหรอคะคุณชอบอากาศเย็นเหรอคะ
กินข้าวกับต้มจืดนะลูกนะ
จ้า
ไปแล้วแตงกวา
สนใจสนใจได้ยินเสียงเด็ก
ผมเป๋
ไม่เคยมีโมเมนต์นั้นเลยตั้งแต่คลานได้ครับพี่แปม
<laughs> น้องอายนะคะ อยากชมน้องเยอะ <laughs> ข้าวมาโนกินข้าวเนาะ
นั่นแหละ ท่าทางอายนาง
ตั้งแต่คลาน
ยายส่วนใหญ่
<laughs>
ยายน่าจะบ่น
ละลิกละลีค่ะละลิกละลีรองเท้าก็ไม่ใส่ <laughs> โนอย่าตกเขานะโน กล้า
ทิ้งความผวา